สวัสดีค่ะ กลุ่มของเราเป็นกลุ่มที่ 5 จะนำเสนอในเรื่อง หน่วยที่ 12 ระบบสารสนเทศทางการบัญชีด้านการผลิต การผลิต คือกระบวนการแปรหรือเปลี่ยนสภาพของสิ่งที่ป้อนเข้า คือ วัตถุดิบ ด้วยแรงงานที่ใช้ในการผลิต และค่าใช้จ่ายในการผลิต ให้แปรสภาพเป็นสินค้าระหว่างผลิตหรืองานระหว่างทำ และสิ่งที่ป้อนออกที่มีไว้เพื่อขายหรือจำหน่ายให้แก่บุคคลภายนอก คือ สินค้าสำเร็จรูปและบริการ การผลิตแบ่งตามกระบวนการผลิตหรือวิธีการผลิตออกเป็น 3 ประเภท ถ้าเป็นการผลิตสินค้าแบบมาตรฐาน จะเป็นการผลิตสินค้าที่เป็นครั้งๆ ถ้าใช่จะเป็นการผลิตแบบรุ่น ซึ่งเป็นการผลิตสินค้าที่มีลักษณะเป็นรุ่นๆ หรือปริมาณสินค้าจำนวนหนึ่งในแต่ละครั้ง หรือผลิตสินค้าแบบไม่ต่อเนื่อง เช่น การผลิตสินค้าประเภทสี ยาเวชภัณฑ์ รถยนต์ แต่ถ้าไม่ใช่เป็นการผลิตสินค้าเป็นครั้งๆ จะเป็นการผลิตแบบต่อเนื่อง หรือการผลิตแบบหลายขั้นตอน ซึ่งเป็นการผลิตสินค้าที่มีลักษณะเหมือนกันหมดทุกหน่วยของสินค้า โดยผ่านกระบวนหรือขั้นตอนการผลิตที่เป็นมาตรฐานเดียวกันอย่างต่อเนื่อง เช่น การผลิตหรือการกลั่นน้ำมัน การผลิตปูนซีเมนต์ หรือเหล็ก ถ้าการผลิตสินค้าแบบเป็นแบบไม่มาตรฐาน จะเป็นการผลิตแบบทำตามคำสั่ง หรือการผลิตแบบทำตามคำสั่งของลูกค้า จะเป็นการผลิตสินค้าที่มีลักษณะเฉพาะเจาะจงตามคำสั่งของลูกค้าแต่ละราย เช่น การผลิตหนังสือตำราเรียน การสร้างเขื่อน ถนน เป็นต้น วงจรการผลิต กระบวนการที่เกิดขึ้นซ้ำๆกันของกิจกรรมทางการผลิต และการประมวลผลข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการสะสม การใช้และการเปลี่ยนรูปของวัตถุดิบ ค่าแรงงานและค่าใช้จ่ายในการผลิตไปเป็นสินค้าสำเร็จรูป ตลอดจนการควบคุมสินค้าคงเหลือ ซึ่งวงจรการผลิตจะเกี่ยวข้องกับกิจกรรมหลัก 2 อย่างคือ ต้นทุนการผลิต และการควบคุมสินค้าคงเหลือ ต้นทุนการผลิตจะมีการควบคุมการผลิตและการบัญชีต้นทุน ระบบสารสนเทศทางการบัญชีด้านการผลิต หมายถึง ระบบการเก็บรวบรวมข้อมูลของกิจกรรมและทรัพยากรของกิจการด้านวงจรการผลิต เพื่อประมวลผลข้อมูลดังกล่าวออกมาเป็นสารสนเทศ แล้วผู้บริหารจะนำสารสนเทศที่ได้ไปใช้ในการบริหารงานและตัดสินใจได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผล วัตถุประสงค์ของระบบการผลิต 1. เพื่อให้มีวัตถุดิบและทรัพยากรอย่างอื่นอย่างเพียงพอในเวลาที่ต้องการสำหรับการผลิต ในขณะที่กิจการลงทุนในวัตถุดิบและทรัพยากรอย่างอื่นน้อยที่สุด 2. เพื่อให้เกิดต้นทุนการผลิตต่ำสุด โดยการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตอย่างสูงของแรงงาน การใช้เครื่องจักรและอุปกรณ์การผลิตอย่างเต็มที่ การลดของเสียเศษซาก และแก้ไขในงานในระดับต่ำ การออกแบบแผนผังและวิธีการผลิตที่ดีที่สุด 3. เพื่อให้งานระหว่างทำได้แปรสภาพเป็นสินค้าสำเร็จรูป เพื่อจัดเก็บในคลังสินค้าหรือส่งของออกไปตามกำหนดเวลา 4. เพื่อกำหนดระดับของคุณภาพสินค้าและบริการหลังการขายที่เหมาะสมแก่ลูกค้า 5. เพื่อให้การจดบันทึกหรือสะสมข้อมูลต้นทุนการผลิตแบบงานสั่งทำหรือแบบช่วงการผลิตได้อย่างครบถ้วนและถูกต้อง และ 6. เพื่อให้การรักษาสินค้าคงเหลือเป็นไปอย่างปลอดภัย และมีไว้อย่างเพียงพอแก่ความต้องการใช้งานของการจำหน่ายให้แก่ลูกค้า ประโยชน์ของระบบการผลิต 1. จัดการงานที่เกิดขึ้นประจำของแผนกคลังสินค้า แผนกผลิต แผนกบัญชีต้นทุน และแผนกวางแผนการผลิตอย่างมีประสิทธิภาพ ระบบการผลิตจัดการงานที่เกิดขึ้นประจำแผนกต่างๆ โดยการรวบรวมและจดบันทึกข้อมูลที่เกี่ยวข้องจากการปฏิบัติงานประจำวันของแผนกต่างๆ เหล่านี้ โดยข้อมูลที่บันทึกไว้จะนำไปใช้ในการจัดทำเอกสารต่างๆ อย่างเช่น ใบรายการวัตถุดิบที่ใช้ไป ใบสั่งผลิต 2. ให้ข้อมูลต้นทุนการผลิตสินค้าที่ถูกต้องและทันเวลา ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการตัดสินใจของผู้บริหารในหลายเรื่อง เช่น ส่วนผสมการผลิตสินค้าว่าจะผลิตสินค้าอะไร การตั้งราคาขายของสินค้า 3. ช่วยในการจัดทำรายงานให้แก่ผู้ใช้ภายในและภายนอกกิจการ หน้าที่ของระบบสารสนเทศทางการบัญชีด้านการผลิต กิจกรรมที่สำคัญของระบบต้นทุนการผลิตจะแบ่งออกเป็นสองส่วน คือระบบต้นทุนการผลิตและระบบการควบคุมสินค้าคงเหลือ ระบบต้นทุนการผลิตจะมีการออกแบบผลิตภัณฑ์ การวางแผนและกำหนดการผลิต การดำเนินการผลิต และการบัญชีต้นทุน ส่วนระบบการควบคุมสินค้าคงเหลือ จะมีการกำหนดระดับสินค้าคงเหลือ การรับของ การเก็บของ การจ่ายของ การบันทึกบัญชีสินค้าคงเหลือ และการตรวจนับ และการกระทบยอดสินค้าที่ตรวจนับได้กับบัญชีสินค้าคงเหลือ ระบบต้นทุนการผลิต ขั้นตอนการปฏิบัติงานของระบบต้นทุนการผลิต ระบบการออกแบบผลิตภัณฑ์ วิธีปฏิบัติ วิศวกรจะออกแบบผลิตภัณฑ์ และแจ้งรายการวัตถุดิบที่ใช้ และรายการปฏิบัติงานไปแผนกวางแผนและกำหนดการผลิต เอกสารที่ใช้จะมีใบรายการวัตถุดิบที่ใช้ ใบรายการปฏิบัติงาน แฟ้มข้อมูลจะมีแฟ้มข้อมูลหลักสินค้า แฟ้มข้อมูลแรงงานคนและเครื่องจักร แฟ้มข้อมูลรายการวัตถุดิบที่ใช้ และแฟ้มข้อมูลรายการปฏิบัติงาน ระบบการวางแผนและกำหนดการผลิต วิธีปฏิบัติงาน พนักงานวางแผนและกำหนดการผลิต จัดทำตารางกำหนดการผลิตหลัก ใบสั่งผลิต ใบเบิกวัตถุดิบ ใบเคลื่อนย้ายส่งไปให้แผนกผลิต เอกสารที่ใช้จะมีตารางกำหนดการผลิตหลัก ใบสั่งผลิต ใบเบิกวัตถุดิบ และใบเคลื่อนย้าย แฟ้มข้อมูลจะมีแฟ้มข้อมูลพยากรณ์ยอดขาย แฟ้มคำสั่งซื้อของลูกค้า แฟ้มกำหนดการผลิตหลัก แฟ้มใบสั่งผลิต แฟ้มใบเบิกวัตถุดิบ และแฟ้มใบเคลื่อนย้าย ระบบดำเนินการผลิต วิธีปฏิบัติงาน พนักงานจะผลิต เบิกวัตถุดิบเข้าสายการผลิต ดำเนินการผลิต จนบันทึกข้อมูลคนงานในบัตรจดเวลา และส่งใบเคลื่อนย้ายไปแผนกผลิตต่อไปหรือคลังสินค้า เอกสารที่ใช้จะเป็นบัตรจดเวลา แฟ้มข้อมูลจะเป็นแฟ้มบัตรจดเวลา ระบบการบัญชีต้นทุน วิธีปฏิบัติงาน พนักงานบัญชีต้นทุนจะจดบันทึกข้อมูลวัตถุดิบที่ใช้ไป ค่าแรงงาน และค่าใช้จ่ายการผลิตลงในบัญชีงานระหว่างทำ เมื่องานเสร็จจะแจ้งให้แผนกบัญชีสินค้าคงเหลือและแผนกบัญชีแยกประเภททั่วไปทราบ เอกสารที่ใช้จะเป็นบัญชีงานระหว่างทำ แฟ้มข้อมูลจะเป็นแฟ้มบัญชีงานระหว่างทำ การควบคุมภายในของระบบต้นทุนการผลิต โดยจะมีวัตถุประสงค์ที่สำคัญคือ 1. รายการผลิตทั้งหมดจะผ่านการอนุมัติจากผู้บริหารอย่างเหมาะสม 2. รายการของระบบต้นทุนการผลิตได้บันทึกบัญชีอย่างถูกต้อง 3. กิจกรรมของระบบต้นทุนการผลิตได้ปฏิบัติอย่างมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผล 4. การคำนวณต้นทุนการผลิตของสินค้าที่ผลิตเสร็จและงานระหว่างทำเป็นไปอย่างถูกต้อง และ 5. สรุปผลและรายงานของระบบต้นทุนการผลิตเป็นไปอย่างถูกต้องและรวดเร็วทันต่อการใช้งาน ตารางสรุปความเสี่ยงและวิธีการควบคุมภายในของระบบต้นทุนการผลิต 1. ถ้ารายการไม่ได้ผ่านการอนุมัติ ผลเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นคือ การผลิตที่มากเกินไปและสินค้าที่มีมากเกินไป และจะเกิดความล้าสมัยของสินค้า การผลิตที่น้อยเกินไปจะทำให้มีสินค้าขาดมือและสูญเสียยอดขาย การควบคุมภายในจะทำโดยการพยากรณ์ยอดขายที่ถูกต้อง การบันทึกบัญชีสินค้าคงเหลือที่ถูกต้อง การอนุมัติการผลิต การจำกัดการเข้าถึงของโปรแกรมกำหนดการผลิตและแบบฟอร์มเปล่าของใบสั่งผลิต 2. ถ้ามีการขโมยหรือการทำลายสินค้าคงเหลือ ผลเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นได้คือ มีการสูญเสียทรัพย์สิน บัญชีสินค้าคงเหลือจะสูงกว่าความเป็นจริง จะทำการควบคุมภายในโดย จำกัดการเข้าถึงตัวสินค้า ใช้เอกสารประกอบการเคลื่อนย้ายภายในของสินค้า แบ่งแยกหน้าที่อย่างเหมาะสม ตรวจนับสินค้าอย่างสม่ำเสมอและกระทบยอดกับบัญชี และมีการประกันภัย 3. มีการผิดพลาดจากการบันทึกและการผ่านรายการ ผลเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ คือการกำหนดการผลิตและการวางแผนการผลิตจะไม่มีประสิทธิผล และการตัดสินใจการผลิตที่ผิดพลาด จะควบคุมโดยการป้อนข้อมูลเข้าอย่างอัตโนมัติ ควบคุมตรวจสอบข้อมูลป้อนเข้าแบบเชื่อมตรง การตรวจสอบนับสินค้าอย่างสม่ำเสมอ และกระทบยอดบัญชี 4. ถ้ามีการสูญเสียข้อมูล จะเป็นการสูญเสียทรัพย์สิน หรือสินทรัพย์ การตัดสินใจที่ไม่มีประสิทธิภาพ จะควบคุมโดยการจัดทำสำเนาแฟ้มข้อมูล และแผนฟื้นฟูระบบงานที่เสียหาย การควบคุมการเข้าถึง การสอบทานบันทึกกิจกรรมทั้งหมดโดยระบบงานอย่างอัตโนมัติ และ 5. ถ้าความไม่มีประสิทธิภาพและปัญหาการควบคุมคุณภาพ ผลเสียหายที่อาจเกิดขึ้นได้คือจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น การสูญเสียค่าความนิยมของลูกค้าและยอดขายในอนาคต จะควบคุมภายในโดย รายงานการปฏิบัติงานประจำวัน รายงานข้อยกเว้นที่เน้นผลต่างจากงบประมาณ มาตรการปริมาณงาน มาตรการต้นทุนของการควบคุมคุณภาพ การควบคุมภายในของระบบต้นทุนการผลิต วิธีการควบคุมภายในทั่วไป เราจะแบ่งแยกหน้าที่การผลิต การจัดเก็บสินค้า และการจดบันทึกบัญชี จะมีเอกสารประกอบรายการครบถ้วน และเป็นปัจจุบัน จะมีการกระทบยอดข้อมูลในบัญชีสินค้าคงเหลือกับผลการตรวจนับสินค้าคงเหลือ และจะทำรายงานการควบคุมตามเวลาที่กำหนดและวิเคราะห์รายงานดังกล่าว และมีการกำหนดรหัสลับของพนักงานที่จะสามารถเข้าถึงแฟ้มข้อมูลได้ วิธีการควบคุมภายในเฉพาะ จะมีการออกแบบและให้เลขที่ไว้ล่วงหน้าบนเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการผลิต มีการเบิกวัตถุดิบและชิ้นส่วนเข้าสู่การผลิตเป็นไปตามปริมาณที่แสดงไว้ในใบสั่งผลิต จะสอบทานการคำนวณทั้งหมดเกี่ยวกับใบสั่งผลิตและบัญชีสินค้าคงเหลืองานระหว่างทำ โดยการกำหนดการควบคุมการผลิตโดยใช้งบประมาณและต้นทุนมาตรฐาน และทำสำเนาแฟ้มข้อมูลเอกสารทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับการผลิต รายงานของระบบต้นทุนการผลิต ประเภทของรายงานของระบบต้นทุนการผลิต 1. รายงานการดำเนินงาน จะเป็นรายงานที่ใช้เพื่อการปฏิบัติงาน หรือดำเนินงานของพนักงาน หรือผู้ปฏิบัติงานระดับล่าง เช่น การรายงานสถานภาพการผลิต จะแสดงรายละเอียดของงานที่ทำเสร็จแล้วตามคำสั่งผลิต 2. รายงานการบริหารงาน จะเป็นรายงานที่ใช้เพื่อการบริหารงานของผู้บริหารระดับสูง เช่น รายงานการควบคุมคุณภาพสินค้าหรือรายงานของเสีย การรายงานวิเคราะห์ต้นทุนการผลิต การรายงานผลการปฏิบัติงานสถานี ระบบการควบคุมสินค้าคงเหลือ ขั้นตอนการปฏิบัติงานของระบบการควบคุมสินค้าคงเหลือ วิธีการปฏิบัติงานจะปฏิบัติโดย 1. แผนกคลังสินค้าจะจัดทำใบขอซื้อหรือใบขอให้ผลิต เมื่อสินค้าลดถึงจุดต่ำสุดที่กำหนดไว้ 2. แผนกคลังสินค้าจะได้รับวัตถุดิบหรือสินค้าสำเร็จรูป และจะจดบันทึกลงในบัตรปริมาณสินค้า 3. แผนกสินค้าจ่ายสินค้าตามใบเบิกวัตถุดิบ หรือใบส่งของ จะจดบันทึกลงในบัตรปริมาณสินค้า และ 4. แผนกคลังสินค้าตรวจนับสินค้า กระทบยอดกับบัญชีปรับปรุงบัญชี เอกสารที่เกี่ยวข้องกับวัตถุดิบ เช่น ใบสั่งซื้อ ใบขอซื้อ ใบเคลื่อนย้าย บัตรจดเวลา ใบสั่งผลิต ใบตรวจนับสินค้า ใบเบิกวัตถุดิบ และใบรับของ การบันทึกบัญชีสินค้าคงเหลือในสมุดบัญชีแยกประเภททั่วไปจะมี 2 วิธีคือ การบันทึกบัญชีสินค้าคงเหลือแบบต่อเนื่อง จะเป็นการบันทึกบัญชีสินค้าตลอดเวลาที่มีการเปลี่ยนแปลงจำนวนสินค้า เช่น ซื้อสินค้าเพิ่มขึ้น หรือขายสินค้าลดลง และ 2. วิธีการบันทึกบัญชีสินค้าคงเหลือแบบสิ้นงวด จะเป็นการบันทึกบัญชีสินค้าเพียงครั้งเดียวณวันสิ้นงวด การเปลี่ยนแปลงจำนวนสินค้า เช่น ซื้อสินค้าเพิ่มขึ้น จะบันทึกไว้ในบัญชีซื้อ หรือการขายสินค้าลดลง จะไม่บันทึกบัญชี แต่จะใช้วิธีการคำนวณหาต้นทุนขาย ซึ่งเป็นสินค้าที่ขายไป ด้วยการตรวจนับสินค้าคงเหลือในมือณวันสิ้นงวด ซึ่งจะทำให้กิจการไม่ทราบยอดสินค้าคงเหลือในบัญชีสินค้าทุกเวลา การควบคุมภายในของระบบการควบคุมสินค้าคงเหลือ จะมีวัตถุประสงค์สำคัญ คือ 1. เพื่อประสิทธิผลของการดำเนินงานที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมสินค้าคงเหลือ 2. เพื่อประสิทธิภาพของการดำเนินงานที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมสินค้าคงเหลือ และ 3. เพื่อความปลอดภัยของทรัพยากร ซึ่งเป็นสินค้าและข้อมูล วิธีการควบคุมภายในของระบบการควบคุมสินค้าคงเหลือ 1. เพื่อประสิทธิผลของการดำเนินงาน เช่น ใช้บัญชีแยกประเภทย่อยสินค้าคงเหลือ และจดบันทึกแบบต่อเนื่อง และจัดหาวัตถุดิบด้วยระบบทันที และใช้วิธีปฏิบัติงานโอนสินค้าภายใน 2. เพื่อประสิทธิภาพของการดำเนินงาน เช่น จะจัดหาวัตถุดิบด้วยระบบทันที และจัดเก็บในสถานที่ที่แน่นอน และ 3. เพื่อความปลอดภัยในทรัพยากร จะมีการตรวจนับสินค้าทางกายภาพอย่างสม่ำเสมอ และล็อกห้องเก็บสินค้าไว้อย่างปลอดภัย รายงานของระบบการควบคุมสินค้าคงเหลือ ระบบการควบคุมสินค้าคงเหลือจะทำรายงานได้ออกเป็น 2 ประเภท คือ รายงานการดำเนินงาน จะเป็นรายงานที่ใช้เพื่อการปฏิบัติงานหรือดำเนินงานของพนักงาน หรือผู้ปฏิบัติงานระดับล่าง ความถี่ในการออกรายงานประเภทนี้จะเป็นประจำวันหรือประจำเดือน ซึ่งเนื้อหาของรายงานนั้นจะมีข้อมูลที่มีรายละเอียดมาก ที่จะเพื่อช่วยกำกับการปฏิบัติงานที่เกิดขึ้นเป็นประจำได้ อย่างเช่น รายงานรายละเอียดสินค้าคงเหลือ รายงานการใช้วัตถุดิบ และ 2. การรายงานทางการบริหาร จะเป็นรายงานที่ใช้เพื่อการบริหารของผู้บริหารระดับสูง ความถี่ในการออกรายงานประเภทนี้ จะมีทั้งเป็นประจำและตามความต้องการ และมีทั้งที่พิมพ์ออกมาเป็นรายงานและปรากฏบนหน้าจอ อย่างเช่น การรายงานวิเคราะห์สินค้าคงเหลือ การรายงานผลการตรวจนับสินค้า เป็นต้น กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ